ขอสวัสดีครับ เราอยู่ที่แฟรี่พลาซ่านี่ครับ จังหวัดขอนแก่นนะ นั่นครับแฟรี่พลาซ่าครับ แล้วก็เราจะมากินข้าวเที่ยงครับนี่ครับ ร้าน Kham hom ครับข้าวมันไก่ข้าวหน้าเป็ดข้าวขาหมูข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบข้าวหน้าร่วมบะหมี่เป็ดบะหมี่เป็ดย่างบะหมี่ขาหมูบะหมี่หน้าร่วมโอ้ยหันใจว่าท่าน เดี๋ยวเราไปลองครับ We are at Ferry Plaza Khon Kaen. This is นาเมือง Road. We gonna have lunch here. ข้าวหอมครัวคำหอม It's like pork, stew pork rice, roast duck rice. They also have egg noodle. เอาหมูกรอบ เอาหมูกรอบแล้วกันพี่ข้าวหมูกรอบ
ข้าวหมูกรอบนะครับทานนี่นะครับ
อันนี้ครับก็จะแซ่บครับข้าวหมูกรอบไหมบะไอเป็ดตุ๋นมีไหมเป็ดตุ๋น
เป็ดตุ๋นไม่มีครับมีแต่เป็ดย่าง
อ๋อมีแต่เป็ดย่างเห็นบอกมีบะหมี่เป็ดตุ๋นโอ้แต่แซ่บเลยอยู่นี่อะไรขายดีสุดพี่หมูกรอบเหรอ
เป็นข้าวรวม
เอาข้าวรวม
ข้าวรวมบะหมี่รวม
มาแล้วครับ นี่ครับ crispy pork with rice, Chinese sausage, egg, boiled egg ชิ้นใหญ่ครับอร่อยแซ่บครับ So good, crispy. อื้อหือ เดี๋ยวเอาบะหมี่เป็ดเพิ่มนิดนึงครับ บะหมี่เป็ด บะหมี่เป็ดย่าง เอาแห้ง ให้ดูครับนี่ครับบะหมี่เป็ด egg noodle I think it's dumpling. โอ้ลูกชิ้นครับ meatball. This is dumpling. I think it's pork dumpling. Yeah, minced pork dumpling with minced pork here, garlic and roast duck. Oh, they put black soy sauce with Chinese cabbage.
ซ่าแม่งเผ็ดจัด มีลูกโดดอีก เผ็ด spicy เผ็ด Hot and spicy with a fresh chili. ทุกอย่าง40 บาท 40 บาท for all plate. 40 บาท each is about $1.
สวงแมง จ่ายตังค์กัน เก็บตังค์หน่อยครับ อันนี้ก็เรียกลูกชิ้นอะไรอะพี่ เมื่อกี้ผมก็กิน ใช่ไหม เดี๋ยววันหลังมาลองไอ้ ขาหมู
ก็อร่อยอยู่ในหม้อเลย
ขอบคุณนะครับพี่
ครับโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ
ใส่พริกหลายพวดเพชร ขอบคุณครับที่ติดตามครับ ขอบคุณทุกท่านครับ Thank you so much to follow my video and also please subscribe to get more new video every day. Bye bye. Thanks for watching from Khon Kaen. Bye bye ครับ มีความสุขสุขทุกคนเด้อ อ๋อบักห้านี่ไหม ยกหล่อท่วงดากไปเรื่อย เอ้ย